Welcome to Mobile Legends!
โอเค
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
จอเฮดจอเฮด
Smash them! All troops deployed!
คนอื่นเขาเล่นจอเฮดแทงเราเล่นจอเฮดฟาร์มป่า <laughs> ฝั่งยุโรปเจอบ่อยมากเลยจอเฮดฟาร์มป่าโอเค ฝั่งเราไม่มีตัว jungle นะผมก็เลยเอาจอเฮดมาจริงๆผมอยากจะเล่นนักสู้มากเลยอยากจะไป offlane เพราะว่าผมเป็นสาย offlane อยู่แล้ว ในทีนี้มีอากัสอยู่แล้วไง โอเคไม่เป็นไร จอเฮดมันฟาร์มไวอยู่แล้วนะ skill หนึ่งแรงด้วยฟาร์มไว โอเค
Strong for you?
สวย เฮ้ยนิดเดียว โอ้
Initiate retreat!
ให้ล็อตเกือบตายว่ะ ดูเลสลี่ไปไหนเลสลี่ <laughs> โอ้โหเลส ลี่
Why are there so many bad guys?
โอเคครับ รอให้เวลสี่เราไป เดี๋ยวเราไปช่วยนักยิงกว่า
Can Jawhead get hurt?
โอเค ฝั่งตรงข้ามเป็น มาชาฟาร์มป่านะ
Strong for you?
<laughs> มาชาฟาร์มป่าโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาวะ ตายครับ ตายแน่นอนครับเรียบร้อยโอ้ย เรียบร้อย สวย เมื่ออีมันเอาชาล้างมานี่หว่า ลืมว่ะ โอเค
Retreat! Why are there so many bad guys?
เดี๋ยวเราไปเอาเต่า ไม่มาใช่ตรงนี้โอเคมาชาไปเลนบน เขาจะไปเลนบนบอกเพื่อนด้วยนะ เอาเต่าดีกว่ามาชาเลนบนแล้วก็เอาเต่าเพราะว่ามาชาเป็น jungle ฝั่งตรงข้าม มาชาน่าจะอยู่เลนบนอยู่เลนบน ได้เต่าฟรีฟรี โอเค สวย
An enemy has been slain.
สวยมาชาตาย มีปัญหาแล้วเลนล่าง มันตรงข้ามมีแท้งสองตัวนะโรอีครับ
Ally has been slain.
สวย สวย สวยตัวนึง สวย โอ้ยงานเลยวะกระตุกใช่ไหม ฟาร์มก่อนสวย double kill เลสลี่ โอเค น้องอากัดดันเลนบนแล้วเหรอ โคตรไวใส่ดันป้อมครับไม่เป็นไรครับเราต้อง ดันป้อมด้วยครับไม่เป็นไร
Huh?
เขาไม่มา ช่วยแต่เขาดันป้อมไม่เป็นไร
Why are there so many bad guys?
ดันยาวเลยนะ มันก็ดีเหมือนกันดันป้อมก็ดีเหมือนกันเพราะว่าการชนะอยู่ที่ ป้อมเว้ย
Where's my mommy and daddy?
ต่อให้ค่าเยอะก็ไม่การันตีว่าจะชนะนะ มันไม่แน่หรอก บางทีอาจจะแพ้ก็ได้ค่าเยอะแต่แพ้ <laughs> ดูเลย ก็ต้องดันป้อมเว้ยดีแล้วที่มีอากัสสายดันป้อม เห็นแล้วตายว่ะ อ้าวเอสลี่ก็ตาย มันจะเสียเลนล่างเลยล่ะ เราเอาเลนกลางดีกว่า
Our turret has been destroyed.
ก็เอาเลนกลางเลย ถ้าเขาไม่กลับมาเราก็เอาเลนกลางนี่แหละ เลนกลางสำคัญครับเลนกลาง สวยครับมากัดฆ่ากาโตได้ มันมีตัวอยู่นะ สวยโอ้ย ใจเย็นโอ้ยโลอีโลอี นี่นี่นี่ พอ ไม่มี flicker ว่ะ ถ้าผมมี flicker ผม ulti ใส่เลยนะแล้วก็ flicker หนีออกมา มาช่าหายครับ โอเค สวย
Where's my mommy and daddy?
ดาบเขียวเลยเพราะว่าฝั่งเขามีแทงสองตัว ตายครับยกเลยตายนะตายนะโอ้ยนิดเดียว โอ้โหโดน
Jawhead
โอ้โห
strong for you?
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห โดน ulti เกือบตายเราเกือบตาย ไปฟาร์มเลยไม่ต้องกลับบ้านมันโดดเลือดนี่หว่าลืม โอเค สวย
<laughs> Is JAWHEAD too strong for you?
เอา buff แดงหาย เลสลี่เอา buff แดง โอ้อยู่ตรงนี้นี่เอง ตายนะตายนะ หายครับบอกแล้วหาย
Why are there so many bad guys?
เดินบนไม่มาหาว่ะ มียะอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร สวยครับมากัดฆ่าเราอีได้ สวย ดันป้อมดีกว่า มึงมาดิมาชามาดิ
Can Jawhead get hurt?
ตายนะตายนะ ให้มีบัฟดีกว่า
Your team destroyed a turret.
มาดิมาดิ <laughs> ไม่กล้า โอเค เตาเกิดแล้ว เลสลี่มันลัดแน่เลยผมว่า <laughs> เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเรียบร้อยกูว่าแล้ว ตายนะตายนะตายนะมาชา สวยครับ เฮ้ยตัวมามีตัวมา เฮ้ยเอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย สวยนี่ตัวนี้ครับตัวยิงฟรีครับ โอ้โหมียะก็ยิงโอ้โหเรียบโอ้โหเรียบร้อย แล้วก็มีตัวล้วงสักตัวหนึ่งอะ สวย ตัวเก็บตัวหลัก
Can Jawhead get hurt?
เรียบร้อย แล้วทำไมมึงไม่เป็น jungle เลยล่ะ
Strong for you?
แย่ง buff มาทำให้ ตัวฟาร์มป่ามันเกิดช้านะ เวลมันก็จะเอาด้วยเหรอ โอ้
Mega kill! Initiate retreat!
โอเค เอาให้หมดเลย <laughs> มาชาอยู่ไหนก็ไม่รู้มาชาเนี่ยมาชาอยู่ริมบนโอเค
Huh? Why are there so many bad guys?
อ๋อตายเรียบร้อยครับ
Killing spree!
ดันป้อมดีกว่า
Can Jawhead get hurt?
เฮ้ยมีตัวมา ถอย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาหลอดดีกว่า สวยครับ ทำยะได้ เอาหลอดเลยหลอดเลย
Turret has been destroyed.
เอาหลอดเลยดีกว่า
Destroyed a turret.
มาชามันตีหลอดไวมาชาอยู่เลนบน ฉะนั้นเราเอาหลอดทันที โอเคสวย
Has slain Lord.
เอาเกาะอมตะดีกว่าซื้อเกาะอมตะ อ้าวตายครับ โอ้โห ได้หลอกนักยิงตายตัว damage ตายโอ้โหเสียดาย เวลาได้หลอดนะพยายามอย่าตายนะ รอหลอดมาแล้วเราก็ไปพร้อมหลอดไง จะได้ดันพร้อมหลอด ถ้าตายขึ้นมาหนึ่งตัวเนี่ยโอ้แย่โอ้ยมีตัวไหนวะ หาย พยายามล้วงตัวหลังนะ สวยโอ้ย ตายครับ ตายนะตายนะเรียบร้อยสวยถอยไม่ไหวไม่ไหว เกือบตายเกือบตาย ดันป้อมดีกว่า ไม่มีตัวมา <laughs> เอ้ย
Where's my mommy and daddy?
เอาไฮลอตทำไมยืนนิ่ง จอว์เฮดมันฟาร์มไวด้วยนะ ต้นเกมนะมันฟาร์มไว จริงๆผมจะเลือกนักฆ่าได้มีตัวมา เรียบร้อย <laughs> คัตโตโดดไม่ผ่านเฮ้ยใจเย็นครับตัวหลังตัวหลังนะตัวหลัง ตัวที่อยู่ด้านหลังตัวยิงฟรีนี่ เฮ้ยมันหนีได้ป่ะมันหนีได้โอ้มันหนีได้ โอ้ยโอ้ยนี่ครับโอ้ยจะตายจะตายตายโอ้ยตายตาย หนีโอ้ยคาโตจะตาย สักตัวหนึ่งพอสวยโอ้โอ้เรียบร้อย ไม่น่าเข้าไปเลย แต่ว่าคาโตเหลือน้อยเลยนะ
Why are there so many bad guys?
ศัตรูหายไว้ ระวังตัวด้วย
Where's my mommy and daddy?
โอเคครับใจเย็นใจเย็น ฝั่ง โอเค สวยสวย ค่าแทงของเขาได้ ถอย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 เลยจะตายเลยจะตาย เฮ้ยมีตัวมาโอ้มีตัวมา มาดิ มาดิ มาดิมาดิโอ้ยตัวยิงฟรีเนี่ย โอ้โลอินมันยิงฟรีสวยครับสวย เฮ้ยอากาศดันป้อม อย่าให้เข้ากับสวยอากาศดันป้อมครับ <laughs> สวยสวยสวยเออ เออสวยเรียบร้อย เมื่อกี้โลอียิงฟรีเลยนะมันต้องมีตัวเก็บโลอีไง นักสู้ต้องล้วงตัวที่ด้านหลัง